สวัสดีเช้าวันพระนะคะ วันนี้ที่ร้านจินดาค่ะ กาแฟวันนี้วันพระคนจะเยอะนิดนึงนะคะ นี่กาแฟก็ขายดีอู้ยลูกค้าจ่ายเงินให้แล้ว ต้องรีบจับเลยค่ะ นี่ร้านกาแฟจินดาคึกคักนะคะ วันพระ คนมาใส่บาตรเยอะค่ะ ทำอะไรคะ
ชามะนาวร้อน
ชามะนาวร้อนนะคะ วันนี้ หนึ่งถุง นี้วันพระขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะจ๊ะ ลูกค้าก็จะมาซื้อน้ำเปล่าใส่บาตร จ้าเจ็ดบาทจ้าจ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ มะนาวชามะนาวเราจะเป็นมะนาวสด ใส่บาตรกันค่ะ เช้านี้คึกคักเลยร้านกาแฟ คนมาใส่บาตรกันนะคะ ให้ทุก เพื่อนทุกคนมีความสุขในวันพระนะคะ จิน จินดาก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ววันนี้ อันนี้จะเป็นชามะนาวร้อน ถ้าวันพระตลาดเช้าจะคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่า จะมีลูกค้ามาใส่บาตรกันเยอะ มาซื้อกับข้าวใส่บาตรกันเยอะ ร้านกับข้าวใส่บาตรจะอยู่ข้างๆเราทั้งสองร้านนะคะ ร้านนี้ด้วย จัดไม่ทันเลยค่ะ วันนี้จัดไม่ทันเลยนะคะ วันนี้ใส่บาตรจัดไม่ทันเลยชุดหนึ่งห้าสิบบาท จัดไม่ทันเลย คลิปนี้แค่นี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศร้านจินดาค่ะ ว่าวันพระคนจะเยอะเป็นพิเศษ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ร้านจินดานะคะ ขอบคุณค่ะ